ทุกคน บรรยากาศดีเลยครับหมาน่ารักจังเลยเชิญเลยครับ นี่มีหมามาด้วยทุกคน ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศดูที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะทุกคนนะ บรรยากาศดีมาก เราอยากให้หมาเดินมาจังเลย นะครับจะได้ถ่ายรูปทุกคนนี่แล้วเรากำลังกินกระเพาะปลาทุกคน ของพี่โซเฟีย ร้านโซเฟียตรงบาลากัส สวนอาหารเนาะตรงปากกรานทุกคนเชิญเลยครับ นี่เราจะได้ดูหมาด้วย หมาน่ารักมากเลย หมาหนุ่มใช่ไหมฮะอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ สิบขวบแล้วเหรอครับทำไมดูยังเด็กอยู่เลย ยังดูเด็กอยู่เลยเนี่ยหมายังดูเด็กอยู่เลย สิบขวบแล้ว นะครับ ดูมันเป็นมิตรดีเนาะ นะครับ ดูมันเป็นมิตรมากเลยนะทุกคนนี่คือพระไสยญาติอยู่ตรงนี้ นะพระไสยญาตินั่นคือเจดีย์ทรงมะเฟืองรูปมะเฟือง พุทธไทยสวรรค์ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะนะ ไม่ได้เลยครับนี่
เอามาเที่ยวเลยครับ
นี่นะครับ นี่ครับ หมาน่ากลัวไหม อืม อืม หมา นะครับ <laughs> หมาครับทุกคน จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะทุกคนหมาเนี่ยนะ มันดูเป็นมิตรนะแต่อีกคนเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรนะยกไม้ยกมือทำให้เราแบบเหมือนกับ ส่งสัญญาณว่าหมากูดุจริงๆหมามันไม่ได้ดุหรอกนะฮะเพราะมึงทำท่าทางดุยิ่งกว่าหมาอีกอันนี้ลูกอะไรลูกตกมาเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวกินกินอ่อม กิน กระเพาะปลา แท้ๆนะฮะทุกคนจริงๆมีพริกน้ำส้มด้วยนะ เนี่ยค่ะ นะฮะน่าทานมากเลย อืม อืมอร่อยอ่ะทุกคน นี่ขนาดยังไม่ใส่พริกน้ำส้มนะทุกคน อืมอร่อย สุดยอดนะฮะดูน่องไก่ทุกคน เห็นไหม กินเราต้องได้ประโยชน์นะ มาเที่ยวมาไหว้พระเราก็หาที่สงบสงบทานเปลี่ยนบรรยากาศให้ดูว่า โลกใบนี้มนุษย์มนาก็ไปถึงไหนกันแล้วบรรยากาศทิวทัศน์เป็นยังไงก็ฝากกันในนี้ อืม เดี๋ยวไปดู นี่ สวยมาก อืม พระใส่เอ้าทำไมเอามาวางไว้ตรงนี้ใครกินน้ำไม่มาวางแบบนี้ นี่ครับทุกคน นะฮะ จังหวัดที่เป็นมรดกโลกอยุธยานี่คือวัดพุทธไทยสวรรค์ที่เป็นฉาก เขาถ่ายในละครหนังบุพเพสันนิวาสไง เนี่ยสวยมากเลยทุกคน ตอนที่ครั้งนั้นมา เราไปยืนตรงข้างในประตู แล้วก็สวยมากถ่ายออกมาทุกคน แต่วันนี้มาคนเดียวไม่มีใครถ่ายรูปให้ ทุกคนดูสิ เลิศไหม อันนี้ฝั่งที่เป็นแม่น้ำป่าสักนะฮะ ที่ข้ามจากฝั่งนู้นมา ฝั่งนู้นจะเป็นรีสอร์ทโรงแรมเยอะมากเลยแต่ฝั่งนี้รีสอร์ทโรงแรมโฮมสเตย์แทบจะไม่มี เราโชคดีที่มาพักที่ซุ้มไทยโฮมสเตย์ก็เลยได้ปั่นจักรยานมาตรงปากกรานแล้วก็เจอบาลากัสสวนอาหาร ก็เลยได้เอ่อ รับประทานได้เจอร้านอาหารสวนอาหารมุสลิมเยอะเลยนะฮะกระเพาะปลา ข้าวซอยนะฮะ มาทานเก็บบรรยากาศที่ไม่ซ้ำใครทุกคน นะฮะ จะเห็นว่าจะมีกล้องวงจรปิดนะใครจะมาซีซัวไม่ได้นะในนี้จะคุมด้วยกล้องวงจรปิดหมดเลยใครจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้มะม่วงกำลังออกดอกแต่เราเนี่ยหาที่นั่ง เมื่อกี้หมามันเดินตรงเนี้ยนะฮะทำไมเขาต้องเอาหมามาเดินในนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันสองผัวเมียเมื่อกี้เขาน่ารักดีนะแต่ดูเหมือนกับแบบเขาก็ไม่อยากจะเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่เราพยายามให้หมาเดินผ่านกล้องเขาก็ทำท่าแบบเหมือนกับแบบหมาจะทำร้ายเรานะถ้าเกิดเราถ่ายอะไรประมาณอย่างนี้อ่ะทุกคน ดูสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยต้นหญ้าบนโขด นะทุกคน เจดีย์มะเฟืองวัดพุทธไทยสวรรค์ครับทุกคนอุ้ยนี่มะม่วงอะไรมีลูกเล็กๆใช่มะม่วงนี่เนาะทำไมลูกเล็กจังเลยนี่ตกร่วงลงมานึกว่าไม่ใช่มะม่วง นี่จ้ะ มะม่วงเบาไหม เดี๋ยวลองขยี้ดู ไม่ใช่มะม่วงเบา นะฮะกลิ่นไม่ออกเปรี้ยวๆไม่ใช่มะม่วงเบามะม่วงเบาต้องแบบกลิ่นแซ่บนะฮะ อ๋อใช่อยู่นะน่าจะใช่อยู่ แต่ไม่แน่ใจอ่ะ นะฮะ อืมทาน